สวัสดีเจ้า พบกันแหมแล้วกับบรรยากาศดีๆจะอี้เจ้า วันนี้เฮามีผลไม้ป่าลูกแปลกๆมาฮื้อเพื่อนๆชมแล้วก็มาฮื้อเพื่อนๆพอกันในวันนี้เลยเจ้า ผลไม้ชนิดนี้ตีบ้านฮ้องว่าบะค้อตาควายเจ้า เพราะว่าลักษณะแล้วก็รูปร่างของมันก็จะคล้ายตาของควายเจ้า สีสันต้วย ผลไม้ชนิดนี้เป็นผลไม้ที่เกิดอยู่ในป่า ต้นของมันก็จะคล้ายๆกับต้นปาล์มแล้วก็ต้นอินทผลัมมาอี้เจ้า แล้วเมื่อตอนที่มันเป็นลูกแบบเนี้ยมันก็จะเป็นลูกเล็กๆกว่ามันจะโตประมาณขนาดตีกินได้จะอี้ใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ปีเลยเจ้า เสร็จแล้วกว่าเราจะกินได้นี่ คือเราก็ต้องนำลูกของมันมาใส่ในน้ำร้อนกึ่งอุ่น ตี้บ่ถึงกับร้อนถึงขั้นชงกาแฟได้เจ้า จะร้อนน้อยสักน้อย แล้วประมาณ สามถึงห้า นาทีเราก็จะต้องค้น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 อยู่ตลอด แล้วเราก็จะบีบบีบพอถ้ามันมีนิ่มๆกดลงไปจะอี้แล้วแปลว่าใจได้แล้วเจ้า เดี๋ยวเราจะมาปอกข้างใน แล้วก็ชิมรสชาติให้เพื่อนๆพอ ว่ามันจะเป็นรสชาติจะใด แต่เบื้องต้นก็คือมันเป็นผลไม้ท้องถิ่นที่อยู่ในป่า และก็อยู่แถวแถวแถบภาคเหนือเจ้า คนเฒ่าคนแก่ป้าอุ้ยแม่อุ้ยนี่ชอบนักเลยเจ้า เขาชอบนำไปบายข้าว คล้ายๆกับข้าวปั้นมาอี้เจ้า ปอกเปลือกบายข้าวแล้วก็น้ำตาลโรยหรือว่าจิ้มน้ำตาลแล้วก็บายไปลงไปในข้าวเจ้า รสชาติของมันจะมันหอมมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวบ่ได้หากินง่ายๆนะเจ้า หรือว่าเพื่อนๆที่มีบ้านอยู่แถบทางภาคเหนือ หรือภาคใดๆถ้ามีลูกบะข้อตาควาย หรือว่าบะข้อสีดำๆจะอี้ก็แชร์ประสบการณ์แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะเจ้า แต่เบื้องต้นเดี๋ยวเราจะปอกให้ดูว่าข้างในมันจะมีลักษณะจะใดเจ้า วิธีกินก็จะง่ายๆเลยเจ้า ปอกเปลือกที่สีดำๆนี่ออกพอปอกออกมาแล้วสีสันของมันก็จะเป็นสีเหลืองอมส้มจะอี้เจ้า แล้วก็มันๆ มือเฮาปอกนี่มือเฮายังมันเลยเจ้า นี่มันแต่ว่ามีประโยชน์ ลูกเม็ดของมัน นี่ เดี๋ยวเขาจะชิม อืม หอม อืม อร่อยเจ้า ส่วนตัวชอบมากๆเลยผลไม้ชนิดนี้ บ่ได้กิน บ่ได้หากินง่ายๆ มีความมัน ความหอม เป็นเอกลักษณ์อย่างที่บอกเจ้า อร่อยมาก หรือถ้าไผชอบหวานออกมาอีกนิดนึงก็สามารถไปจิ้มในน้ำตาลทราย หรือว่าน้ำตาลอ้อยก็จะหอมแหมแบบเนาะ เดี๋ยวเราจะปอกอีกสักลูก นี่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 กิน อืม อร่อยมาก หอม มันมันเม็ดของมันนี่บ่ต้องไปขว้าง ถ้าอยากยิงหนังกระติก จะซ้อมเป้า ก็สามารถใช้ลูกนี้เป็นลูกกระสุนได้เลยเจ้า เนื้อของมัน อร่อย วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจ้า